สวัสดีครับ ชื่อบีทนะครับ เป็นเจ้าของเพจ บีท อินสไปร์ Creator ครับ ปัจจุบันอายุ 23 ปีนะครับ ตอนนี้ทำเกี่ยวกับการขายของออนไลน์แล้วก็ทำออนไลน์ครับผม ในการเริ่มต้นนะ ก็เริ่มต้นจากการที่ไปเจอคลิปแชร์ไลฟ์มาแล้วตัวเองก็เข้าไปดูนะครับ ตอนนั้นก็ได้ตัดสินใจในการที่สมัครเข้าไป แล้วก็เข้าไปเรียนรู้ในการทำของ Youpik ว่าทำแบบไหนทำยังไงบ้าง แล้วก็เอามาโปรโมทเป็นของตัวเอง โดยการที่ไลฟ์สดหน้าเพจโดยการที่ไลฟ์สดหน้าเพจปุ๊บ แล้วก็มีคนมาสนใจเยอะมาก แล้วก็ขึ้นซูเปอร์ภายใน 1 ชั่วโมงนั้นเลย ครับผม เป็นหนึ่งแพลตฟอร์มที่น่าเล่นมากๆเลย เพราะว่าคนไทยถูกจริตกับ Facebook ไม่ว่าจะตื่นนอน ไม่ว่าจะทำงาน ไม่ว่าจะก่อนนอน แต่ละคนจะเล่น Facebook มาก ก็หมายความว่าคนเล่น Facebook เยอะที่สุด การตลาดที่น่าทำมากที่สุดก็คือบน Facebook เพราะฉะนั้นนะ ที่ในการโปรโมทที่ดีก็คือสำหรับผมนะก็ Facebook คำพูดในการขาย Marketplace จะใช้คำพูดในเชิงที่ขาดแคลน อย่างเช่น ลดล้างสต็อก 3 วันสุดท้าย แล้วก็บอกว่าส่งตรงจากโรงงาน ก็จะทำให้ไปขายใน Marketplace ขายดีมาก หรือว่าอยู่ในไทยหรืออยู่ในต่างประเทศนะครับ ก็แนะนำทุกคนว่าให้เอาสินค้าในไทย เพราะว่าจะส่งถึงมือลูกค้าได้อย่างรวดเร็วนะครับผม ส่วน Facebook Group จะเป็นใช้ Facebook ในการสอนคนใหม่เข้ามาให้เรียนรู้ว่าเราควรเริ่มต้นกับ Youpik ยังไง ว่าควรจะทำยังไงให้มีรายได้ ว่าควรไปบอกต่อยังไง ว่าควรทำยังไงบ้างให้มีค่าคอมมิชชั่นเยอะๆ ก็จะแนะนำทุกอย่างที่ตัวเองทำมาครับ ไม่ควรเอารูปภาพมาโพสต์แบบโต้งๆเกินไป ควรมาแต่งภาพให้มันต่างจากเดิม เพื่อให้ AI จับไม่ได้ เวลาเราจะไปโปรโมทเราต้องเขียนตัวโตๆแล้วก็เอามาแต่งใหม่ให้มันมีสีสันที่สวยงามครับ เพื่อให้ดึงดูดเพิ่มมากขึ้นครับ เทคนิคการไลฟ์ของผมนะครับ จะเริ่มต้นด้วยปัญหาว่าปัญหาของคนคืออะไร บอกพร้อมวิธีแก้ไขของเขา แล้วก็บอกสิ่งที่เขาจะได้รับในการทำคอนเทนต์ของบีทนะ ก็คือว่าทุกครั้งที่ทำคอนเทนต์จะเป็นคอนเทนต์ที่แนวแก้ไขปัญหา ถ้าเรามาทำอันเนี้ยเราจะได้อะไรบ้าง บอกสิ่งที่เขาที่จะได้รับ เป็นตัวเองเนาะ แล้วก็บอกต่อสิ่งดีๆว่าช็อปได้เงินคืน สินค้ามีมากกว่า 1 ล้านรายการ แล้วก็ซื้อของในที่เนี้ยถูกกว่า แล้วมันก็มาสามารถต่อยอดมาทำเป็นธุรกิจได้ด้วยเนาะ ก็มาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะ การตลาดที่บีทใช้คือเริ่มต้นด้วยปัญหา แล้วก็บอกวิธีการแก้ไข แล้วก็บอกช่องทาง เป็นการตลาดแบบให้ความรู้ ไม่ได้ขายเกินไป ไม่ได้บอกว่าวันนี้ฉันจะมาขายขายไม่ แต่การตลาดหน้าเพจของบีทหรือหน้า Facebook ของบีทจะเป็นการตลาดแบบว่าให้ความรู้ ให้ ถ้าใครสนใจก็มาทำ เป็นการตลาดแบบให้ ไม่ใช่ขายจนเกินไป สำหรับคนที่อยากจะมาเป็น Youpikker นะครับ สำหรับผมนะ ให้ไปหาคนที่ทำจริง เรียนรู้จริง แล้วก็ประสบความสำเร็จจริง และเขาจะสอนคุณแบบที่เขาทำจริงมา และจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ อยากสำเร็จเรื่องอะไรไปหาคนจริง